สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมา ฉีดยา ฆ่าแมลงให้กับ ต้นกุหลาบนะคะเนี่ยเพราะว่า เจอแมลงนะคะจริงๆฉีดไป2 รอบ3 รอบแล้วแต่ว่า มันไม่อยู่หรือว่าเราจะใส่ยาน้อยเกินไปก็ไม่รู้เนี่ยเพราะว่าบุ้งแล้วก็พวกแมลงเนี่ย กินใบจนพรุนเลยนะวันนี้ก็เลยจะมา ฉีดยานะเป็นยาที่ใช้สำหรับ ต้นข้าว <laughs> แต่ว่าไม่รู้ว่าจะใช้กับไม่ได้จะได้ผลหรือเปล่านะเดี๋ยว ต้องลองดูก่อนเพราะว่าเมื่อกี้นี่เจอบุ้งเจอ แมลง นะ กินไปแล้วก็เดี๋ยว อันนี้จะ ฉีดยา นะ เอาให้ชุ่มเลย โอ้ยไก่ก็วุ่นวายจังเลย เนี่ย ไปไปไปอย่ามาทางนี้ไปทางนู้น นี่ มันจะ กินใบ ต้องฉีดให้ชุ่ม เมื่อกี้เจอหนอน บุ้งขนอะเป็นบุ้งขน เอ๊ะมันไปไหม เราฉีดฝอยๆแบบนี้ ให้ชุ่มเลย เพราะว่ามัน กินเยอะมากเลยฉีดไป2 รอบอ้าวมันก็ยังเป็นรูอยู่ ก็เลยต้องฉีดใหม่2 รอบอันนี้เป็นรอบที่3แล้วเนี่ย สงสัยจะใส่ ยาน้อยเกินไป หรือว่ามันเป็นเพราะว่าใช้กับข้าวไม่รู้นะ มันฆ่าแมลงฆ่าเพลี้ย ก็ไม่รู้ว่าใช้กับกุหลาบได้ปะแต่ว่าถามที่ร้านเขาแล้วนะว่าใช้ได้ ก็ นี่ดูดิ กำลังจะออก เป็นดอกแต่ว่า โดนกินใบ เกือบหมดละ ต้องฉีดกันไว้ก่อน อยากให้ต้นมันแข็งแรงด้วย ฉีดทั่วเลย เนี่ยพวกนี้มันจะโตช้ามากเลย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ปุ๋ยก็ใส่เปลือกไข่ก็ใส่ แต่ว่าโตช้า ลำปั๊มก่อน นี่กำลังแตกยอดแดงใส่ปุ๋ยไป2-3 วันแล้วก็ใส่เปลือกไข่ เนี่ยเอาเปลือกไข่ที่เหลือนะคะในครัว มาใส่ก็เลย เริ่มจะแตกใบแล้ว แตกยอดแดง ไม่ชุ่มแต่ก็กลัวไก่มันจะ นี่เหมือนกันนะเพราะว่า ไก่มันก็ชอบมาหากินแถวนี้ด้วย ฉีดได้ชุ่มเลย แต่ไม่รอด โอเค เดี๋ยวไปฉีดฝั่งนี้มั่ง นี่ต้นนี้ ต้นนี้ใบพรุนเลยแต่เมื่อกี้เจอบุ้งขน นะ เดี๋ยวต้องฉีดเยอะๆหน่อย เนี่ย เป็นรูพรุนเลย แล้วดอกที่ออกมา ก็ไม่สมบูรณ์เบ้าแหว่งก็มี ฉีดชุ่มนี่นี่โอ้ยผีเสื้อโอ้แต่ว่าเราฉีดแล้วผีเสื้อมันจะไอ้นี่ไหมเนี่ย โอ้ย ผีเสื้อก็เยอะนะแต่ว่าฉีดยาแล้วมันจะโดนผีเสื้อไหม กลัวมันจะมากินดอกเหมือนกัน ห่วงผีเสื้อเลยโอ้ย อ่ะฉีดใบแล้วกัน อันนี้ไม่ต้อง อันนี้ก็จะมีพวกเพลี้ยแป้งนะแต่ว่าไม่ต้องฉีดแล้วเพราะว่ากำจัด แต่เฉพาะเพลี้ยแป้งแต่ว่าพวกนี้นี่ พวกนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ยามันยังเหลืออยู่ เดี๋ยวจะฉีดตรง อันไหนที่มันชอบกินใบแล้วกัน แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วนะ <laughs> ปั๊มก่อน อันนี้สวยมากเลยเนี่ยน่าจะเป็น กุหลาบเลื้อย แล้วก็เอา เชือกมาพัน ไว้นะ นี่ใบมันก็ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่หรอก แต่ว่าก็จะมีเป็นรูๆอยู่บ้าง น้ำยาเหลือก็นั่น เดี๋ยวฉีดไว้ก่อน แต่เห็น ผีเสื้อมาตอม ก็ไม่อยาก ทำร้ายผีเสื้อเนาะ เดี๋ยวมันจะสูญพันธุ์ แต่เราไม่อยากให้แมลงมันมากินใบ ไหนดูสิเนี่ย กินดอกไง พอจะเป็นดอกมันกิน ดอกมันก็เลยไม่สวย ดอกมันก็เลยเว้าๆแหว่งๆ ให้ฉีดกันไว้ก่อน อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่อันนี้ก็จะไม่ค่อยกินแต่ว่าก็มีเดี๋ยวฉีดกันไว้ก่อน นี่เห็นไหมอันนี้กำลัง ออกดอกนู่น ดอกใหญ่ดอกสวยด้วย เราจะได้เห็นดอกสวยๆแมลงกินหมดเลย นี่อันนี้ไปหมดเลยนี่ ใบ แทบไม่เหลือ มาฉีดกันแล้วกัน แต่ก็กลัวผีเสื้อมันจะมาตอมเหมือนกันนะ ถ้าผีเสื้อ กิน น้ำหวานน่ะ ไม่รู้มีน้ำหวานหรือเปล่านะแต่ว่าผีเสื้อก็มาตอมเยอะอยู่นะ ก็ไม่อยากทำร้ายผีเสื้อนะเนี่ย <laughs> แต่ว่าทำการทำลายบุ้งหนอน ดูนี่ใบ พรุนหมด ที่เหลือ ก็เพิ่งจะฟื้นจากหน้าร้อนด้วยหน้าร้อนนี่เหี่ยวเฉาเลยอ่ะ ใบไหม้ไปหมดเลย พอได้ฝนหน่อยนึงก็เลย เพิ่งจะฟื้นมา มีดอก ให้ได้ดู นิดหน่อย แล้วก็จะมีพวกแมงมุมอ่ะมาทำรัง ทำใยอ่ะ เดี๋ยวมันก็คงจะกินใบกินอะไรไปด้วย อันนี้เดี๋ยวฉีดต้นนี้สักหน่อย กำลังจะ แตกยอดยอดแดงเต็มเลย ก็ยอดเล็กดอกเล็ก ดอกมันเล็กเพราะว่า มันอยู่ในกระถางอ่ะอันนี้ก็เกือบปีแล้วนะอยู่ในกระถางเพิ่งจะเอาลงดิน พอได้ฝนก็เลยเริ่มจะ ฟื้นขึ้นมาหน่อย ไม่ได้ผลไหม ฉีดไว้พัน อ่ะอันนี้พอละเดี๋ยวไปฉีดต้นอื่นมั้ง โอ้ยเกือบใส่ แล้วฉีดก็ต้องระวังด้วยนะเพราะว่า น้ำยามันจะหยดใส่ตัวคนฉีด เดี๋ยวดูต้นนี้ นี่ต้นนี้เป็นกุหลาบแดงนะแต่ว่าตัดดอกไปแล้ว เดี๋ยวฉีดไว้ก่อน กำลังแตกยอดเลย มียอด นี่สวยมากเลยเนี่ย ดอกก็จะหลายชั้นแล้วก็เป็นสีโอรสสีสวยมากเลยอ่ะ นี่แหละ ฉีดอันนี้ด้วย กินดอก มันกินใบหมดเลย ก็หมดแล้วอ่ะ โอ้ยน้ำยาหมด น้ำยาหมดคงจะได้ ฉีดแค่นี้ หมดแล้ว โอ้ยหมดเลย อันนั้นมะเขือนะ มะเขือเต่า มะเขือไข่เต่า โอ้ย หมดแล้ว โอเคค่ะ ก็ <laughs> เป็นภารกิจเล็กๆน้อยๆนะคะพามาชมสวน ดูกุหลาบ เล่นๆนะ โอเคค่ะ ก็วันนี้ก็คงจะทำคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะก็ไม่ได้ลงคลิปนานเลยนะคะ ส่วนมากก็จะไปลงจอดโอเคค่ะวันนี้ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ